สำหรับคันนี้รถแพ็กเกจ C2 ค่ะรถแพ็กเกจ C2 นะคะคุณลูกค้าขาราคาเปิดประมูลคันนี้ 260,000 บาท
รับไปเลยไหมครับ
เชิญได้เลย
เปิดก่อนเป็นก่อนเลยลูกค้าท่านใดสนใจไหมออนไลน์
ขอบคุณมากค่ะเอาละให้เรามาแล้วมากกว่าเชิญได้ซื้อต่อไปต่อก็ได้เซนเบอร์ซื้อต่อไปต่อก็ได้เซนเบอร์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 นับเตะเซนเบอร์นับสอง
รับหนึ่งครับ รับสองครับ
160,000 บาทออนไลน์ 2,000ราคาเปลี่ยน4,000ที่ลานค่ะเซนเบอร์4,000เซนเบอร์4,000นับเตะเซนเบอร์4,000 นับสอง
เปลี่ยนครับ รับหนึ่งครับ รับสองครับ
114,000 บาทลูกค้าลานประมูลค่ะ
ออนไลน์ครับ
ออนไลน์ค่ะซื้อต่อยกได้นะคะซื้อต่อยกได้เลยที่ออนไลน์ตอนนี้ค่ะจะเซ็นทั้งหมดดอกปานป่าพันที่ลานราคาเป็นค่ะจะเซ็นทั้งหมดป่าป่าเซ็นทั้งหมดป่าพันนับเตะเซ็นทั้งหมดป่าพันนับสองเจ็ดศูนย์ราคาเป็นเซ็นทั้งหมดเซ็นทั้งหมดเซ็นทั้งหมดนับเตะเซ็นทั้งหมดนับสอง
เปลี่ยนครับ นับหนึ่งครับ ออนไลน์ครับ นับหนึ่งครับ นับสองครับ
270,000ที่ออนไลน์นะ2,000ราคาเป็นที่ลานค่ะจะเซ็นทั้งหมด2,000เซ็นทั้งหมดสองพันนับเตะเซ็นทั้งหมดสองพันนับสอง
นับหนึ่งครับ นับสองครับ
172,000บาทที่ลาน74 ออนไลน์ค่ะจะเซ็นทั้งหมด4,000เซ็นทั้งหมด4,000นับเตะเซ็นทั้งหมด4,000นับสอง
ออนไลน์ครับ นับหนึ่งครับ นับสองครับ
170,000 บาทออนไลน์ตกกันกลับมาล้านค่ะจะเซ็นทั้งหมดพันป่าพันด้านนอกค่ะจะสิบบาทราคาเป็นเซ็นบาทเซ็นบาท80ด้านนอกนะคะ180,000
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ
10,000 10,000นับเตะ 82ราคาเป็น2
เปลี่ยนครับ
2เซ็นบาท2,000 4,000ด้านนอกค่ะ2 4ราคาเป็น2 4เซ็นบาท4,000นับเตะเซ็นบาท4,000นับสอง
นับหนึ่งครับ นับสองครับ
184,000 บาทที่ลานประมูลด้านนอกนับ3ขายค่ะ
ตกลงกันที่ราคา284,000 บาทคุณลูกค้าหน้าร้านปูนป้ายหมายเลข711 7111 7111ปูนไป 284,000 บาทขอบคุณลูกค้าหน้าร้านด้วยนะครับ มาเลยครับเรามาชมลำดับต่อไปต่อเลยคันนี้ลำดับ